อาหารต้นทางวัตถุดิบไร้สารพิษในเทศกาลกินเจ ที่บวรราชธานีอโศกโดยปกติของเรามีผักไร้สารพิษเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารที่โรงครัวกลางเพียงพอที่จะบริโภคในชุมชนค่ะ จากที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้นำพาเรียนรู้ปฏิบัติและบัญญัติเป็นหลักบุญญวุฒิทั้ง 7 ของชาวอโศกในเทศกาลกินเจปีนี้ชาวราชธานีอโศกได้ชูธงบุญญวุฒิหมายเลข 1 อาหารมังสวิรัติ ปรับเปลี่ยนจากร้านอาหารมังสวิรัติเป็นการจัดเทศกาลกินเจตั้งแต่วันอังคารที่ 1 ตุลาคมจนถึงวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม 2567 นี้ค่ะสำหรับเทศกาลกินเจปีนี้ชาวราชธานีอโศกได้ร่วมชูธงบุญญวุฒิหมายเลข 3 ว่าด้วยกสิกรรมไร้สารพิษผักจากแหล่งต่างๆทั้งชุมชนเป็นผักไร้สารพิษของทีมกสิกรรมที่ปลูกไว้ทั่วชุมชนและมีกองเก็บกระจายตัวกันไปเก็บตามสวนต่างๆเพื่อนำส่งร้านอาหารของเราเพื่อให้ลูกค้าได้มีโอกาสเลือกรับประทานผักหลากหลายชนิดมากขึ้นค่ะ ดอกแคเป็นผักที่ปลูกกระจายทั่วชุมชนคนเก็บจะต้องเก็บแบบเชิดหน้าชูตาคือต้องเงยหน้าเก็บนะคะ เก็บชะอมกับหมอนิดที่สวนทำกินค่ะ
คุณหมอเก็บผักอะไรบ้างคะ
ผักชะอมค่ะ ตอนนี้มันเยอะมากก็เลย
ค่ะ
มาเก็บซะหน่อย กลัวมันจะแก่เดี๋ยวน้ำท่วมมากลัวไม่ทัน
เนี่ยเราจะให้ถ่ายใกล้ๆนะคะให้เห็นเหงื่อของคุณหมอนะคะ
ก็เลย แอบมาเงียบๆตกใจหมดเลย <laughs> นี่ก็เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะสำหรับสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้น
ค่ะ
บางทีเราทำงานในร่มตลอด เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เช้าๆเย็นๆก็ต้องหาโอกาสนะคะ ตากแดดบ้าง
ค่ะ
สุขภาพก็จะดีค่ะ อย่างน้อยได้วิตามินดีนะคะ ไม่ต้องไปซื้อวิตามินดีที่ไหนกิน
เก็บตะไคร้กับตามพรพร้อมจนค่ะ เพาะถั่วงอกกับทีมงานพ่อโต้งและเด็กๆค่ะ ตะลุยเก็บผักทั่วทีปทั่วแดนกับทีมของคุณสินแสงฟ้าและน้องสาค่ะ
มันมืดแล้ว
ยังมีผักอีกหลายอย่างและยังมีฐานงานผลิตอีกหลายฐานที่เราจะนำมาเสนอ ติดตามชมกันนะคะ เจริญธรรมค่ะ